กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ เช้าวันนี้ตลาดหุ้นไทยยังคงบวกสดใสได้อย่างต่อเนื่องละค่ะ ล่าสุดนะคะ ยืนอยู่ที่ 1,640.86 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 7.14 จุดนะคะ แนวโน้มของการลงทุนนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ไงเทรดไทม์ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณกวีชูกิจเกษมรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายจัดการเงินทุนบุคคลจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะพี่วีคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะดูเหมือนว่าตลาดหุ้นไทยนะคะ บางคนอาจจะล็อก profit แล้วนะคะ คือขายออกไปแล้ว แต่ว่าราคาก็ยังขึ้นต่อ บางคนรอซื้อราคาก็ดูเหมือนจะแพง ตรงนี้เราจะตัดสินใจยังไงดีคะ
ตอนนี้ถ้าใช้ซื้อไม่ต้องซื้อแล้วนะครับ เพราะว่าเราคุยกันมา 2-3 อาทิตย์แล้วใช่ไหมตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วว่าหนึ่งตลาดหุ้นน่าจะปรับฐานลงมาแถว
ค่ะใช่ค่ะ
1,600 นะครับ
ค่ะ
จุดนั้นเนี่ยผมก็เตือนไว้แล้วว่าจุดนั้นจะเป็นจุดที่ทุกคนกลัว ซึ่งมันก็จริงนะครับว่าทุกคนจะกลัวและไม่กล้าซื้อนะครับแต่ปรากฏว่ามันก็เด้งจากจุดตรงนั้นขึ้นมาจริงๆนะครับ พอมันขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ยผมก็ยังมองผมจริงๆผมยังมองตลาดในระยะกลางเนี่ยก็คือจนถึงต้นปีหน้าเนี่ยก็คือ 1,700 จุดแต่ว่าสิ่งที่เราต้องระวังก็คือการปรับฐานของตลาด ตอนที่ขึ้นมาเยอะๆนะครับอย่างเช่นตอนนี้ขึ้นมาที่ 1,650 จุดเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังแล้วนะครับไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไล่ก็ได้นะครับสำหรับ
ค่ะ
ถ้าใครไม่ได้เล่นสั้นมากก็ยังไม่จำเป็นต้องขายต่อให้ปรับฐานลงมายังไงเนี่ยผมก็ยังคิดเหมือนเดิมนะครับว่าแถว 1,600 จุดน่าจะเป็นแนวรับของ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนะครับ แล้วก็ช่วงเดือนพฤศจิกายนกับ ธันวาเนี่ย ผมเชื่อว่าตลาดจะยืนแถวนี้ได้สบายๆนะครับเนื่องจากว่า activity ของต่างประเทศเนี่ยจะเริ่มลดลงละแรงขายจากต่างประเทศก็จะน้อยลงละแล้วก็ข่าวร้ายในช่วงปลายปีเราจะไม่ค่อยเห็นนะครับโดยปกติของตลาดหุ้นนะครับนั่นหมายถึงว่าช่วงปลายปีจะไม่มีข่าวร้ายอะไรหนักๆเข้ามาแต่ข้อดีก็คือว่าช่วงปลายปีเราจะมีเม็ดเงินจากกองทุนรวมของประเทศไทยเนี่ยเข้ามาส่วนหนึ่งนะครับจากการซื้อกองทุน SSF แล้วก็ต้นปีหน้าก็อาจจะมีการเปิดกองทุนใหม่ๆจากทั่วโลกนะครับแล้วก็ต้นปีหน้าเราก็จะมี sentiment ที่ดีจากเรื่องของโควิดนะครับทั่วโลกที่ฉีดวัคซีนแล้วก็เศรษฐกิจที่เปิดได้มากขึ้นโดยเฉพาะประเทศในฝั่งของ emerging market เพราะประเทศทางฝั่งยุโรปหรือว่าทางฝั่งประเทศอเมริกาประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเขาเปิดประเทศไปละแต่ทางตลาดเกิดใหม่ emerging market เนี่ยยังไม่ได้เปิดนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยก็จะมีข่าวดีเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นผมก็ยังเชื่อว่าตลาดหุ้นเนี่ยต่อให้จะแกว่งๆกันในช่วงนี้มันก็เป็นไปได้ว่าเราจะเห็น 1,700 จุดในช่วงหรือ 1,680 จุดนะครับในช่วงต้นปีหน้า ดังนั้นในการแกว่งช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีในการซื้อเพียงแต่ว่าถ้าจะให้ซื้อตอนที่ 1,650 จุดเลยเนี่ยผมก็บอกนั้นอย่าเพิ่งดีกว่านะครับ
ค่ะ
อยากจะให้ปรับตัวลดลงมาก่อนนะครับแต่ว่ามาสัก 1,600 จุดแล้วเราซื้อใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งในจุดนั้นทุกคนก็จะกลัวอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะมันลงมาเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะกลัวเรื่องเงินเฟ้อก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาน้ำมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะแต่ก็เป็นจุดที่เราให้ซื้ออย่างที่ผมบอกข้างหน้ามันจะมีข่าวดีรออยู่แต่ระหว่างทางตรงนี้นะครับถ้าจะให้ซื้อตอนนี้เลยเนี่ยผมก็ยังมองว่าหุ้นกลุ่มที่น่าสนใจก็คือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเปิดประเทศนะครับเพราะว่าราคายังไม่ได้ขึ้นมาเยอะเช่นหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลเช่น
ค่ะ
BDMS หุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็รวมถึงธนาคารพาณิชย์ขนาดกลางเช่นทิสโก้ชุนหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เช่นแลนด์เฮาส์ศุภาลัย AP พวกนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นมากนักนะครับหุ้นกลุ่มค้าปลีกนะครับ CPALL Home Pro หรือแม้กระทั่ง CPN เองก็ดูน่าสนใจนะครับหุ้นท่องเที่ยวขึ้นไปเยอะแล้วนะครับก็จะมี AOT ที่ลงมาแถว 60 บาทก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจผมคิดว่าหุ้นพวกนี้เป็นหุ้นที่น่าจะฟื้นตัวได้ดีนะครับแล้วก็อาจจะเป็นตัวที่นำตลาดหุ้นขึ้นไปได้ในช่วงต้นปีหน้าแถวประมาณ 1,700 จุดฉะนั้นช่วงนี้เราก็รอจังหวะนะครับถ้าใครเล่นสั้นก็อาจจะล็อกกำไรที่ 1,650 จุดนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้เล่นสั้นมากขนาดนั้นเนี่ย ก็สามารถที่จะเล่นตัวปิดรันไปได้หรือว่าย่อลงมาใหม่เนี่ยก็ค่อยกลับเข้าไปซื้ออีกรอบหนึ่งในหุ้นที่ผมพูดเมื่อสักครู่หรือการซื้อวันนี้ก็ต้องซื้อหุ้นกลุ่มพวกนี้ครับน่าจะปลอดภัยเพราะราคายังไม่ได้แพงจนเกินไปครับ
ค่ะ ค่ะชัดเจนเลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะพี่วีค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ